สวัสดีค่ะพบกับช่องณิชาอินฟินิตี้ วันนี้เราจะมาชิม
ตำมะม่วง
ตำมะม่วง
หลวง
หลวง
พระ
เบอ
หลวงพระบาง
หลวงพระบาง
เอาใหม่ตำมะม่วงหลวงพระบาง
ตำมะม่วงหลวงพระบาง
<laughs>
เราจะมาชิมนะคะดูสินี่คือเมนูของเรา มีน้ำพร้อมด้วย เพราะว่ากลัวเผ็ดเมื่อกี้กินไปแล้วหน้าแดงอลังชังเลย แม่เราก็จะมากินด้วยนะ
อืมอืม
เผ็ดมากเลยอ่ะ
อืม
ไม่กล้ากินเลย
อืม อืม
แซ่บอีหลี
อืม
เผ็ดขนาด
อืม
เผ็ดขนาดอ่ะ
ถึงขนาดเลยเหรอ
เผ็ดขนาด
อะไร ไม่ดับ อืม
มันเปรี้ยวอ่ะ มันเผ็ดด้วย
อืม อืม หอมไหม จับไหม
ค่ะ
อืม
อร่อยมาก
อืม
เมื่อกี้ไปสอยมะม่วงมาทุลักทุเลมาก เผ็ด
ใส่เอง
ใส่เองตำเอง
ตำเอง กินเอง
กินเอง
แซ่บเอง อืม อืม
มันไม่ไหวจริงๆอ่ะมันเผ็ดขึ้นสมองเลยอ่ะ
อืมเห็นขึ้นสมองเลยเหรอ
ใช่ พริกแค่พริกน้อยๆนะ
อืม
เมื่อวานตำกันร่วมวง
อืม อืม
เมื่อวานน่ะต้องเผ็ดกว่าวันนี้เพราะว่าเมื่อวานน่ะ
อืม น้าบอยตำ
น้าบอยตำ แล้วคือพริกเกือบหมดกระป๋อง
อืม
เหลือแค่นิดเดียว
อืม
สองอันหรือว่าสามไม่รู้
เฮ้ยแลบลิ้น ไม่เอา
เผ็ด ซิมบึงซิมบึงซิมบึง
ซิมบัง
ซิมบึงภาษาอะไรอ่ะ ภาษา อีสาน
อืม
ทุกคนอาจจะสงสัยว่าซิมเบิ่งเป็นภาษา ภาคอะไร
อืม ภาคอะไรคะ
คือภาคอีสาน
อืม
ไม่ก็เหนือ
อืม
แต่ว่า เราอะมี
สาย
สายเชื้
อืมสายเชื้อ
อเหนือ
อืมสายเชื้อเหนือ
เพราะว่าพ่อเป็นเหนือ
พ่อเป็นอะไรคะ
พ่อเป็นเหนือ
เหนือจังหวัดอะไรคะ
จังหวัด อะไรอะ
เชียงใหม่เจ้า
เชียงใหม่เจ้า
<chuckles> อืม อืม
เขาก็แบบแล้วอะ
อืมไม่ไหวแล้วเหรอ
ป.2แล้วกินเผ็ดได้
อืม อืมปลาสองกินเผ็ดได้
แต่เพื่อนเราแต่ละคนเนี่ย กินเผ็ดไม่เก่งเลย เผ็ดมาก
อืม พริกอ่ะ
ใช่ใส่พริกนี่พริก
กิน
อันนี้ไม่ใช่
เนี่ยไอ้เขียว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 นี่ไม่ค่อยเผ็ด
เช้าไม่ค่อยเผ็ด
อืม อืมไม่ค่อยเปรี้ยวพูดผิด ซิมเบิง เกิดพรุ่งนี้ไปจุดจุดทำไง
ฮะ
จุดจุดไหม
ตายแน่
ตายแน่เลยเหรอ อืมดีลูก
เอาใกล้ๆเหอะ
อืม
ไม่ไหวแล้ว
อืม ยกยกยก
ขนาดยังไม่ถึงครึ่ง
อืม
ยังเผ็ดไม่ไหวเลย
<coughs>
เราก็สงสัยว่าเมื่อวานกินไปได้ยังไงอย่าเผ็ดขนาดนั้นน่ะ
อืมใครกิน
โอ้เผ็ด
ใครกินหนู <chuckles>
แม่ แม่บอยายโอ้โหกินไปได้ไงไม่รู้
อืม อืม
เผ็ดมาก ขนาดอันนี้ยังทนไม่ไหวเลย อันนู้นใครจะไปทนไหว
อืม
แม่กินไปได้ไงไม่รู้เมื่อวาน
อืม
มันต้องกินติดต่อกัน มันถึงจะไม่เผ็ดอ่ะ
อืม ม่วงเราเยอะ กินเลย เดี๋ยวไปสอยมาใหม่
เผ็ดอ่ะ เนี่ยดูพริกดิ แค่ดูพริก ดูพริกตำละเอียดขนาดนี้ไม่มีเม็ดเลยอ่ะ ใครไปทนไหวไม่รู้ ทำไมแม่ไม่กินน้ำแต่ก็อึกเดียวเลย
กินน้ำแล้วเดี๋ยวมันจะเผ็ดเยอะ
โอ๊ย
เขาว่ากัน ถ้ากินน้ำมันจะยิ่งเผ็ด
น้ำเย็นนะ
อืม
ใช่ที่ไหนล่ะเขาหลอก
ไม่บอกเหรอ
เขาเปลืองน้ำ
<laughs> เปลืองน้ำเขาหลอกเอา ว่าเปลืองน้ำ
ใช่ขนาดเรื่องตำอะไรนะ
ตำครกเปล่า
ตำโคกเปล่า
ตำครกเปล่าแล้วทำไมนะ
นมย้อยนมยานนะ
นมจะยา <laughs> ไม่
ยัง ไม่เห็นนมยานเลย
แล้วก็ยังไม่มีนม
เอามีแล้ว
เหรอ
มาเดี๋ยวเปิด
เดี๋ยว no
นี่
เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปโดนแบน
เดี๋ยวเอาตุ๊กตาไปปิดนะ
<laughs>
เผ็ด
เขาหลอกเด็กเหรอ
อะไรเด็ก
เขาหลอกเด็ก
นมยังไม่มีเลย
<laughs>
นมมีแล้วนะ
จะพุ่ง
แม่ลองเอาสติกเกอร์มาแปะนะไม่ไง
เอาไป ไม่ได้เลย
ใช่ใช่ใช่
พอ
ตอนนี้เผ็ดมาก
ไหวไหม
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่ไหวต้องปิดคลิปไป
ไม่ปิดอ่ะ
ฮะ
รอให้ท่านผู้ชมดูแม่นะคะให้ท่านผู้ชมดูแม่ว่ากินไหวไปได้ยังไงอ่ะ ขอเช็ดหน่อยนะคะคุณแม่ฮ่าฮ่าฮ่า ก็ไม่รู้ว่ากินไปได้ยังไงนะคะทุกคนดูดีแม่ของดิฉันกินเผ็ดไปได้อย่างไร
อืม
ขอพร้อมแล้วขอกิน วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดติดตามช่องณิชาอินฟินิตี้และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะบ๊ายบายกดกันอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยกดนะค่ะบ๊ายบายค่ะ